ไอ้ช้างขี้จะไปขี้ตามช้างผมว่า KASET GEN-Y นะครับตอบโจทย์ของเกษตรกรนะครับตัวน้อยล้มน้อยราคาที่เขาสามารถที่จับต้องได้ ผมก็ปลูกหอมแหละครับต้นหอมหอมแบ่งแล้วก็ปลูกบักคะน้าแน่บักกวางตุ้งแน่นะครับผักชีน้ำหลายอย่างครับผมโอ้เนื้อที่ผมแปลงนั่นก็20ไร่ก็หมุนเวียนไปครับ อย่างละ5ไร่แน่10ไร่แน่ก็แล้วแต่โอกาสครับผม
ปัญหาหลักๆในการเฮ็ดพวกหอมพวกคะน้าเนี่ยมันคือหยัง
ก็นี่แหละครับการพ่นยาฆ่าแมลงนะครับอันเนี้ยคือปัญหาหลักนะครับ อย่างไอ้พวกหนอนมากินหนอหอมจังซี่ คะน้ามันก็ต้องมีตัวหนอนตัวแมลงแมงหมัดจังซี่ครับเข้ามากัดกินพืชผักเขาก็เฮ็ดให้เสียหายแหละครับมันก็สิต้อง มีเครื่องไม้เครื่องมือมาซอยครับเมื่อก่อนก็นี่แหละครับอาศัยไอ้พวกนี้แหละครับ บ่ว่าที่เป็นเครื่องสเปรย์หรือว่าเครื่องแบตเตอรี่หมู่นี้นะครับกับพายมาก็ มันก็ดีอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ <laughs> อายุมันก็หลายขึ้นเนาะผักก็เฮ็ดปริมาณเท่าเก่าครับ มันก็สู้บ่ไหว ก็เลย ซื้อโดรนนะครับซื้อโดรนมาตัวนึงก็ตัวใหญ่ เอามาใส่อยู่ในป่าผัก มันก็ถามว่ามันดีบ่ครับโดรนเขาก็ดีเด้ครับ ครับก็ลดค่าแรงค่าหยังได้เราก็บ่ต้องไปพายหนักแต่เพียงแค่ว่าพืชเฮาที่ปลูกเนี่ย โดรนตัวใหญ่ๆครับลมมันแรง มันก็อาจจะเฮ็ดให้พืชผักเราเสียหายได้ แล้วก็เลย คิดว่าโดรนนี้มันดีอยู่แล้วมันลดค่าแรงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยว่าจั่งใดเราก็ปลูกผักอยู่แล้วก็เลยไปหาไอ้รถที่ว่าตัวน้อยๆลงมาให้ลมมันบ่พัดพืชผักเขาเสียหายจังซี้ จั่งไปขีดเข้าจังซี้ก็มันก็ล้มเป็นแถวนะครับบางครั้งเนาะ เวลามันยืนเวลามันยั่งแต่เวลามันทำงานมันก็ดีแหละครับก็เลย มาเห็น โอกาสนะครับเบิ่งในโทรศัพท์นี่แหละครับก็เห็น KASET GEN-Y นี่แหละนะครับมีผลิตตัวน้อยๆออกมา ครับก็เลยอยากได้นะครับก็เลยอยากได้ก็เลยศึกษาเบิ่งก็เลยเอามาลองใส่เบิ่งโดยเฉพาะมื้อนี้นะครับเอาไปหัดให้ลูกสาวหัดบินก็ มันก็บ่ยากเลยล่ะครับแล้วมันก็ตอบโจทย์ดีลมมันคอยครับเป้าหมายของผมก็คือต้องการให้ลดลมอยู่แล้วล่ะเพิ่มผลผลิตกะโดยการใช้โดรนมาซอยจังซี่ครับผมคิดว่ามันสิตอบโจทย์ของผมหลายที่สุดด้วยนะครับผมหนึ่งแหละครับตัวน้อยลมน้อยนะครับแล้ววันที่สองครับราคาที่เราสามารถที่จับต้องได้ครับผม ราคาไปเทียบกับที่ว่าเครื่องอื่นๆนี่ก็ผมคิดว่าเกษตรเจนวายนี่แหละ ราคาที่เราแตะต้องได้ <laughs> บ่แพงเกินไปนะครับแล้วก็ การทำงานนะครับ อันนี้มันไปเบิ่งแล้วครับแล้วก็เบิ่งสเปรย์เบิ่งอิหยังออกมาเป็นผลงานแล้วก็ผมคิดว่า นี่แหละครับที่ว่าลมหน่อยๆที่ว่ามันถูกจับพืชผักทุกชนิดบ่ว่าจะเป็นกวางตุ้งบ่ว่าจะเป็นคะน้าบ่ว่าจะเป็นต้นหอมหอมแบ่ง บินให้พืชแบบว่าให้ปุ๋ยเข้าบินจังซี่ครับมันก็ ลมบ่แห้งครับพืชผักบ่เสียหายครับผมอันนี้แหละครับคือ ที่ว่ามัก ในตัวของเกษตรเจนวายนะครับผม
มีหยังในมุมมองพ่ออยากฝาก
อันนี้ก็ต้องเบิ่งตัวเจ้าของก่อนละครับว่าเจ้าของน่ะปลูกอีหยังอยู่นะครับอีต้องการเอาโดรนเนี่ยไปใส่กับพืชอีหยัง ถ้าหากว่าเป็นมันเป็นข้าวโพดเป็นอ้อยตัวใหญ่ๆนะครับ แรงลมบ่มีปัญหา อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้บ่ว่าที่เป็น KASET GEN-Y หรือว่าโดรนทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นพืชสวนนะครับจั่งปลูกบักพริกจั่งซี้นะครับ ที่ง่ามันเปราะบาง หรือว่าผักที่มันมีก้านเบาๆหักง่ายจั่งซี้ครับ ผมคิดว่าอยากจะฝากครับ KASET GEN-Y นี่แหละครับ ตัวน้อยๆนะครับ ใช้ภายในครอบครัวเฮาเนี่ยนะ เขาบอกว่าไอ้ช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้าง อีหยังประมาณเนี่ยนะครับ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับ ผมว่า KASET GEN-Y นะครับ ตอบโจทย์ของเกษตรกรนะครับ ผู้หาประสบการณ์หรือว่าผู้ที่อยากจะหามาทดแทนแรงงานนะครับ ที่มันแพงขึ้น ที่มันหายากขึ้นทุกมื้อนะครับผม ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ของชาวเกษตรต้อง KASET GEN-Y นวัตกรรมฝีมือไทย ขวัญใจพืชพันธุ์ทางใบ ต้องใช้คู่โตคู่โดรนคู่ใจ ใช้โดรนพ่นลดแรงงาน และใช้คู่โตเพิ่มผลกำไร พืชพันธุ์สวยงามดังใจ เกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย พืชพันธุ์สวยงามดังใจ เกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย